โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะผมก็จะพาคุณผู้ชมนะไปจับเจ้าตะขาบกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ในการใช้ลงถ้ำนะผมซึ่งผมจะไปจับมันที่ ถ้ำกลางนะผมผมจะไปจับมันที่ถ้ำกลางนะ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้คือยากันแมลงหนึ่งนะแล้วก็ใช้เป็น นอกจากยากันแมลงแล้วผมก็จะใช้เป็น เนื้อเน่านะครับแล้วก็ยาคูณ10ด้วยมันต้องใช้เนื้อเน่าอยู่แล้วดิ ที่ขี่มันสามารถที่จะ craft ได้ตอนเลเวล50ประมาณ54นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปจับที่ถ้ำกลางนะพาหนะที่ผมจะใช้ในวันนี้นะก็คือผมว่าผม อยากจะเอาเป็นเจ้านี่ดีกว่า เนี่ยผม เจ้าฮารุกินะฮะหรือเจ้าเล็บยาวนั่นเองโอเค เดี๋ยวจะไปกันเลยนะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะตอนนี้ก็รอจนกว่ามันจะเช้าเนี่ยเช้าเราจะได้เดินทางไปไง ผมเตรียมของไปครบใช่ไหมจะได้ไม่ต้องวกกลับมาโอเคผมเตรียมไปครบแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยดีกว่าซึ่งจุดที่ผมจะไปแน่นอนว่าจะต้องเป็นถ้ำกลางนะครับผมจะใช้อันนี้นะเพื่อที่จะได้ เป็นประสบการณ์นะจะได้ฟาร์มไม้ไปในตัวด้วยเลยนะครับ แต่เล็บยาวนี่มีประโยชน์นะ แต่ที่ขี่มันก็เลเวลสูงนิดนึงอ่ะใช้เลเวลอยู่ที่ประมาณ ใช้เลเวลอยู่ที่เท่าไหร่วะ669แล้วผมก็ craft มาแล้วนะครับผมแต่ถ้าผมได้ที่ขี่แบบเวอร์ชันสีฟ้ามาตั้งแต่แรกอะแบบไปกดอุ้ยเจอพวกนี้ตายโอเค เจ้านี่นี่สามารถที่จะเก็บเบอร์รี่ได้ด้วยเอ้ยไม่ใช่สามารถที่จะเก็บเนื้อได้ด้วยนะแต่ว่าเนื้อถามว่ามันกินไหม มันไม่กินหรอก เก็บไปก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับผมก็เห็นว่ามันลองดูดิมันฟาร์มได้เยอะไหม ก็ประมาณเท่าๆกับพวกแบบT-Rex raptor มั้งก็จะเท่าประมาณนั้นนะผม โอเควู Stego level เยอะแฮะ ป่ะเฮ้ยอะไรวะ ยุ่งเหรอ ยุ่งเหรอเฮ้ย ยุ่งเหรอเฮ้ย ยุ่งตายเป็นแถบป่ะผมเฮ้ยยังไม่หมดเหรอยังเอก ไอพวก เทอริซิโนเนี่ยคือตามธรรมชาติแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ถูกกับพวก raptor นะก็คือพวก raptor อ่ะเป็นชอบเป็นนักเลงมาหาเรื่องมันน่ะ เนี่ยผมคือมันจับแบบ passive นะสำหรับเจ้าตะขาบนี้โอเคเดี๋ยวเรา พูดไปด้วยแล้วกันก็คือเกม ARK เนี่ยอาจจะลงแบบบางครั้งก็แบบอาจจะลงช้านิดนึงนะ นะผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เนี่ยเดี๋ยวถึง EP ที่30เนี่ยเดี๋ยวจะพักไว้แค่นั้นก่อนนะอุ้ย เจอเว้ยเจออลิครับผมนี่อลินะฮะ อลินะผม โอเค เราไม่ได้ไปตีโดนมันใช่ไหม คือ damage ผมมันแรงมากนะ damage เล็บยาวผมนี่ค่อนข้างที่จะแรงนะผมแล้วเลื่อนขึ้นได้เป็นการฟาร์มไฟเบอร์เนาะตอนนี้เราก็มีสัตว์ฟาร์มไฟเบอร์แล้วนะเพราะมอช็อปมันก็ฟาร์มไฟเบอร์ได้นี่นะ มอช็อปนี่เอาไว้ฟาร์ม โอเคหุย airdrop สีม่วงผมว่ามันน่าจะใช้ได้ครับแต่ว่า ไม่รู้สิปกติผมก็ไม่ค่อยเก็บพวก airdrop อยู่แล้ว พวก airdrop นี่ไม่เคยอยู่ในสายตาผมเลยนะฮะก็คือผมไม่เคยเก็บเลยนะผม โอเคอู้ตัวนี้อยู่เสาเขียว ครับผม โอเค ตรงนี้นี่ นั่นมัน เพื่อนเรา นี่นา ตบนี่แม้ทีเดียวเลยโคตรแรงอะ่ะ โอเค เจอไข่เก็บมาผม ไปกันต่อเนาะ ไม่สิ เราต้องไปนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้มันจะเข้ามาหาผม นี่ไงเล่ายุ่งเหรอ เอ้ย เอ้า เลเวลเยอะด้วย จำผิดตัว คิดว่าเป็นพวก raptor เมื่อกี้มัน oviraptor คือมันชอบหนี คือมันจะไม่ยุ่งกับเราหรอก จริงๆอ่ะ เฮ้ย จริงๆ เราเดินตรงก็ได้นะเนี่ย เราไม่ต้องอ้อมขึ้นมาตรงนี้มันเสียเวลานะครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห เร็วก็ไม่ธรรมดา เฮ้ย จริงๆ มันน่าจับมาคู่กับ <laughs> มันน่าจะจับมาคู่กับของเราเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้มันลุยเองเลยดีกว่า ไป ลุยเองเลยลูก นี่ครับผม ฮารุกิ อ้าว แดกมันเข้าไปอีก <laughs> แดกมันเข้าไปอีก เป็นตัวเมียนะผม น่าจับมาคู่กันฮะ อุ้ย แบตจะหมด โอเค เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เพื่อนอีกแล้ว อันนี้ตัวเมียปะเนี่ย ตัวเมียเหมือนกันฮะ นี่ไหม เข้าเป็นพันอะบอกแล้ว damage เข้าแรงมากครับผม คาโน่ด้วยเนี่ยเมื่อกี้ นี่คาโน่ คาโน่ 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 นี่ครับ ได้แล้ว แล้วก็นี่ผมจะมาจับตะขาบหรือว่าผมจะมารีวิวเล็บยาวอะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดกลับไปตอนที่ เราไปถึงถ้ำกลางกันเลยดีกว่านะผม เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานนะกว่าจะเดินทางจากตรงนี้ไปถึงนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงถ้ำกลางแล้วนะ ถ้ำกลางอยู่ข้างหน้า อ้าว คิดว่าเนินนี้อยู่เนินหน้านี่หว่า ข้างหลังนั่นควรจะเป็นเสือเขี้ยวดาบกับไอ้นี่นะผม เสือเขี้ยวดาบกับพวก อาเจนที่ผมไปขโมยไข่มัน มันก็เลยจะมาหาผมนะ โอเค ทำอะไรวะ อ้าว หมอชอบตายไปด้วยอีกตัวนึงอีก โอเค ถึงแล้วนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ โอเค ผมขอตั้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ เพราะมันผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีใครสู้มันได้หรอกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บของพวกนี้ไว้ที่ตัวมันนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่ยากันแมลงเลยครับผม แล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ สำหรับถ้ำนี้ โอเค มา ไม่รู้ว่าจะเจอเลยหรือเปล่านะผม สำหรับเจ้าพวกนั้น ไอเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะตะขาบอ่ะ เพราะผมไป ลืมว่าเจ้ายากำลังนี้ยังกัน พวก โอ้ย เจอเลยเว้ย หุ้ย เลเวล 90 กับเลเวล 60 โอเค ชึบ ชึบ เอ้า อะไรวะ ยังไม่ต้องรอก่อน โอเค ตอนนี้งู ตะขาบตัวนี้มันบังอยู่ งูมันเลยเลื้อยเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับผม งูมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรผมได้นะ โอเค จับได้ก็เว้ย 14 เลเวลครับ ต้องรอสักพักหนึ่งก่อน มันจะเข้ามาหาผมหรือเปล่า อันนี้นี่ ไม่แน่ใจเนาะ มันเหมือนจะกิน 2 ชิ้นอ่ะ เอ้ย นั่นไง เห็นผมอีก เข้าใกล้นิดเดียวไม่ได้เลยเหรอ ถ้าผมยิงมันอะ ไม่ได้หรอก ยาคูณ10ผมมันมีแค่นี้แล้ว ทางนี้นะฮะ ต้องถอยออกไปไกลๆก่อน ผมว่างั้นอะ คือต้องถอยออกไปไกลๆ ไม่เห็นหรอกไอ้ไม่โดนหรอก จัดการก่อนโอเค เผลอไปทำให้มันตกใจโอ้ ผมลองถอยออกมาไกลๆดูอาจจะช่วยได้ก็ได้ทำไมมันไม่ทีเดียวติดวะ แปลกครับผมยาคูณ10นะน่าจะทีเดียวดิ อุ้ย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 เห็นเหรอ ไงมั่ง ยัง aggressive อยู่เหรอ รอก่อนเดี๋ยวผมจะต้องถอยออกมาห่างๆก่อนไม่รู้ว่าออกนอกถ้ำแล้วมันจะรีไหมปกติแล้วถ้าเราออกนอกถ้ำอุ้ย เข้ามาถึงในนี้เลยเหรอ ลูกน่าจะเฝ้าให้หน่อยนะเนี่ย แม่งตามเข้ามาเยอะในถ้ำเลยเหรอวะหลงเข้ามาดิ พลาดเว้ยไอตัวนี้เลิกตามได้แล้วเว้ย อยู่ไหนอยู่นี่ ไม่รู้เหมือนกันแฮะในนี้ย่อไม่ได้เนาะ เอาไงดีวะ ผมไม่อยากเสียตัวเลเวล90ไปผมสงสัยผมจะต้องรอก่อนอะสงสัยจะต้องรอให้มันเลิก aggressive ก่อนงั้นเดี๋ยวเราไปเอา artifact ก่อนก็ได้ครับผม ไอ้พวกนี้เราก็ โดดข้ามไปเลย ไม่อยากยุ่งกับมันเนาะ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเราเข้าใกล้มันเนี่ยคือ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะ aggressive ใส่เราแบบเมื่อตะกี้ได้เหมือนกันนะผมไอ้เจ้าเนี่ยคือกันไม่ได้นะงูกับแมงป่องเนี่ยคือมัน คือกันไม่ได้นะโอเคเอา artifact กลับไปหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เจ้านี่ใช่ไหมเมกาโลซอรัสคือมันหลับอยู่ใช่ป่ะ งั้นก็ขอปลุกให้มันตื่นสักทีหนึ่งละกันแหม จะหลับไหมว่าถ้าโดนอีกทีหนึ่งอะ เขาหัวเอาหลับเลยเหรอ <laughs> แต่เรายังไม่ได้จะมาจับไงเพราะผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการที่ผมจะมาจับมันนะฮะ โอเค โอเค ไปเราได้ของที่ต้องการแล้วก็คือ artifact จริงๆก็ไม่ต้องการหรอกก็แค่แบบกลัวว่ามันจะยังไม่เลิกโกรธผมไงก็เลยถอยออกมาก่อนถ้าไม่ได้คือผมต้องเสีย amber แล้วนะอุ้ยโอ้โหตัวนี้ก็มีนี่หว่า หลบสิงู ตัวนี้นั่นไงว่าละจะต้องใช้ดาบ งูเหรอแมงป่องด้วยเอ้ยแมงมุมด้วยเอาสิ ผมลองกลับไปดูดิว่ามันหายยังไอตัวนั้นอะหายโกรธผมหรือยังวะ นี่ไง หายแล้วนี่ เอา ถอยออกมา มันกำลังจะทำอะไร เรียบร้อยครับผมได้แล้วนะฮะโอ้โห มันต้องอย่างนี้สิวะ คือผมต้องถอยออกไปให้มันหายโกรธจริงๆครับผมนี่เห็นไหม นี่ ได้แล้วนะสำหรับเจ้าตะขาบตัวนี้คือมันจะมีข้อดีอู้แต่น้ำหนักมาน้อยมากเลยเนี่ย น้ำหนักนี่แบบ มาอย่างน้อยเลยครับผม คืออันนี้คือถ้าเราติ๊กไว้เนี่ยคือมันจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เนาะคือมันจะไม่สามารถที่จะคลานได้ ถ้าเราเอาออกก็จะทำได้ครับนี่เห็นไหม คือเจ้าตัวนี้นี่คือมันจะล่องหนนะครับ แล้วมันก็เป็นประโยชน์มากในการใช้จับสัตว์โอ้ช้า เดี๋ยวลองเรียกดู ให้มันตามผมไป นอกเอง มันจะตามมาถึงปะวะ เร็วขึ้นเยอะเลย น้ำหนักรับได้โคตรน้อยอะตะขาบอะ เอ๊ะลูกผมไปไหนแล้ว เอ้า อ๋อ ทำไมมันไม่โหลดให้ว่าเมื่อกี้ ออกมาสิ ติดอะไรเนี่ย ออกไป เออ มันช้า เดี๋ยวเราเดินดีกว่า เราเดินเร็วกว่าเยอะเลย ตามมา ต้องเซตระยะไหมเนี่ย ต้องเซตระยะหรือเปล่า ออกมาสิ เออ แค่นั้นแหละ แหมสีสวยนะเนี่ย เดี๋ยวตั้งชื่อเลยดีกว่าครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่าซากะละกันนะผมนะ ตั้งชื่อว่าซากะนะฮะ ง่ายดี <laughs> ซากะ เอ้ยไม่ดิ เออ ซากะหรือซาคุดิ เอาซากะละกันนะครับ โอเค นี่ครับผมชื่อนี้นะฮะ โอเค โอเคนะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ได้ไปด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับเจ้า artifact นี้มันจะ drop เป็น เกาะคิตินสีฟ้านะครับ แล้วบางครั้งก็จะ drop เป็นยาคูณ10บางครั้งก็จะ drop เป็นgrappling hook หรือตะขอด้วยนะครับ ขอให้ได้ตะขอแล้วกันนะ ตะขอมันได้เยอะนะผมจะได้เอาไปเตรียมนะสำหรับลงถ้ำสกายลอดเพิ่มเติมเพราะผมก็แบบอยากได้เกาะบางครั้งก็แบบอยากได้ยาคูณ12อันก็จะไปลงถ้ำสกายลอดนะครับโอเคลาไปก่อนครับบ๊ายบาย